บ๊ายบาย นี่ค่ะ วันนี้วันธรรมดาคนไม่ค่อยมีค่ะมีมีก็มีน้อยนะจ๊ะเนาะถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นี่เยอะมากเลยค่ะ เยอะมากที่สุดนะคะนี่หลวงพ่อโต นี่หลวงพ่อโสธรนะคะองค์ รูปหลวงพ่อโสธรนะคะนน นี่ก็มีน้อยนะจ๊ะเนาะถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นี่เยอะมากเลยค่ะ เยอะมากที่สุดนะคะนี่หลวงพ่อโต นี่หลวงพ่อโสธรนะคะองค์ รูปหลวงพ่อโสธรนะคะนน นี่ค่ะหลวงพ่อโตค่ะนี่ค่ะเราจะพามาบริหยอดตู้นะคะเนาะ บูชาดอกไม้ธูปเทียนค่ะ สาธุสาธุสัมมาสัม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โตเสโตวะระธัมเมนะ โตสัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตค่ะหลวงพ่อโตค่ะนี่ค่ะเราจะพามาบริหยอดตู้นะคะเนาะ บูชาดอกไม้ธูปเทียนค่ะ สาธุสาธุทุกเพื่อนๆ ขอให้ลูกหลานพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะเนาะ ตั้งจิตอธิษฐานเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะเพื่อน นะคะ คิดดีทำดีก็เจอสาธุสาธุนะคะเพื่อนๆ ขอให้ลูกหลานพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ สุขกายสบายใจค่ะแต่สิ่งดีๆค่ะ ให้ลูกหลานพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ พระตุองค์ยะถาเน สีสีเว วะ วะเรโตสังอะกะติอากะสิสันตุนัง สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้น้องน้อยจะพามาไหว้ พระ ที่วัดโบสถ์ค่ะวันนี้เนาะที่วัดโบสถ์ปทุมธานีค่ะ พัฒนาสาธุด้วยกันค่ะ อธิษฐานจิตเอาด้วยค่ะด้วยอธิษฐานเอา ขอให้ลูกหลานพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะเนาะทุกเพื่อนๆ ขอให้ลูกหลานพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะเนาะ ตั้งจิตอธิษฐานเอาเด้อค่ะพี่น้องครับตูสกิตตังนะมามีหังสาธุสาธุมาไหว้พระนะคะ ขอให้ลูกหลานพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ขอบคุณคุณนะคะที่มาดูคลิปน้องน้อยจนจบขอบคุณสิ่งดีๆค่ะ ให้ลูกหลานพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ พระโตองค์ใหญ่โตสกิตตังนะมามีหังสาธุสาธุ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้น้องน้อยจะพามาไหว้ พระ ที่วัดโบสถ์ค่ะวันนี้เนาะที่วัดโบสถ์ปทุมธานี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต หลวงพ่อโตองค์ใหญ่อธิษฐานเอานะคะ อธิษฐานนะคะ อธิษฐานจิตเลยนะคะเดี๋ยวน้องน้อยจะพามา นี่ค่ะ ธูปไหว้พระนะคะเนาะขอพรหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ ค่ะเพื่อนๆหลวงพ่อ หลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะคะเนาะ สุขกายสบายใจค่ะ นี่ไงค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้น้องน้อยจะพามาไหว้ พระ ที่วัดโบสถ์ค่ะวันนี้เนาะที่วัดโบสถ์ปทุมธานี ไปไหว้ นี่ค่ะ วันนี้วันธรรมดาคนไม่ค่อยมีค่ะมีมีสาธุสาธุนะคะเพื่อนๆ ขอให้ลูกหลานพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ สุขกายสบายใจค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้น้องน้อยจะพามาไหว้ พระ ที่วัดโบสถ์ค่ะวันนี้เนาะที่วัดโบสถ์ปทุมธานีนะคะนี่หลวงพ่อโต นี่หลวงพ่อโสธรนะคะองค์ รูปหลวงพ่อโสธรนะคะนน นะโมตัสสะภะคะวะโต มาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต สัมพุทธัสสะ ชาดอกไม้ธูปเทียนค่ะสาธุสาธุนะคะเพื่อนๆ ขอให้ลูกหลานพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ สุขกายสบายใจค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานเอานะคะ เพื่อนๆองค์ใหญ่ค่ะหลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะคะโมทนาสาธุนะคะเพื่อนค่ะเพื่อนๆหลวงพ่อ หลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะคะเนาะ สุขกายสบายใจค่ะนี่ไงค่ะ นะคะ โมทนาสาธุด้วยกันค่ะ อธิษฐานจิตเอาด้วยค่ะด้วยอธิษฐานเอา ขอให้ลูกหลานพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะเนาะนะคะนี่หลวงพ่อโต นี่หลวงพ่อโสธรนะคะองค์ รูปหลวงพ่อโสธรนะคะนน ตั้งจิตอธิษฐานเอานะคะ เพื่อนๆองค์ใหญ่ค่ะหลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะคะโมทนาสาธุนะคะเพื่อนหลายๆเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆสาธุสาธุค่ะ ค่ะ เพื่อน นะคะ คิดดีทำดีก็เจอนะคะ โมทนาสาธุด้วยกันค่ะ อธิษฐานจิตเอาด้วยค่ะเด้ออธิษฐานเอา ขอให้ลูกหลานพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะเนาะสาธุสาธุนะคะเพื่อนๆ ขอให้ลูกหลานพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ สุขกายสบายใจค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต สัมพุทธัสสะ ชาดอกไม้ธูปเทียนค่ะค่ะหลวงพ่อโตค่ะนี่ค่ะเราจะพามาบริ หยอดตู้นะคะเนาะ บูชาดอกไม้ธูปเทียนค่ะ สาธุสาธุสิ่งดีๆค่ะ ให้ลูกหลานพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ ขอบคุณ คุณนะคะที่มาดูคลิปน้องน้อยจนจบขอบคุณค่ะ ค่ะ บ๊ายบาย นี่ค่ะ วันนี้วันธรรมดาคนไม่ค่อยมีค่ะมีมี ทางนี้ไม่ตรงค่ะนะ องค์หลวงพ่อโสธรเนี่ยฝั่งฝั่งนั้นนี่อันนี้หลวงพ่อโตนะคะ หลวงพ่อโตองค์ใหญ่อธิษฐานเอานะคะ อธิษฐานนะคะ อธิษฐานจิตเลยนะคะเดี๋ยวน้องน้อยจะพามาหลายๆเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆสาธุสาธุค่ะ โมทนาสาธุด้วยกันค่ะ อธิษฐานจิตเอาด้วยค่ะเด้ออธิษฐานเอา ขอให้ลูกหลานพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะเนาะค่ะเพื่อนๆหลวงพ่อ หลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะคะเนาะ สุขกายสบายใจค่ะนี่ไงค่ะ นี่ นะคะอันนี้หลวงพ่อโต นี่หลวงพ่อโสธรนะคะองค์ รูปหลวงพ่อโสธรนะคะนน ค่ะเพื่อนๆหลวงพ่อ หลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะคะเนาะ สุขกายสบายใจค่ะนี่ไงค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานเอานะคะ เพื่อนๆองค์ใหญ่ค่ะหลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะคะโมทนาสาธุค่ะเพื่อนตั้งจิตอธิษฐานเอานะคะ เพื่อนๆองค์ใหญ่ค่ะหลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะคะโมทนาสาธุค่ะเพื่อนตั้งจิตอธิษฐานเอานะคะ เพื่อนๆองค์ใหญ่ค่ะหลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะคะโมทนาสาธุค่ะเพื่อนทุกเพื่อนเพื่อน ขอให้ลูกหลานพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะเนาะ ตั้งจิตอธิษฐานเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะค่ะเพื่อนๆหลวงปู่ หลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะคะเนาะ สุขกายสบายใจค่ะนี่ไงค่ะ นี่ นะคะนี่หลวงพ่อโต นี่หลวงพ่อโสธรนะคะองค์ รูปหลวงพ่อโสธรนะคะนน เพื่อน นะคะ คิดดีทำดีก็เจอค่ะหลวงพ่อโตค่ะนี่ค่ะเราจะพามาบริ หยอดตู้นะคะเนาะ บูชาดอกไม้ธูปเทียนค่ะ สาธุสาธุฐาเน สีสีเว วะ วะเรโตสัง